วันนี้มีโอกาสมาร่วมกับ Cool Kids Camp ครับมาเจอเด็กๆ แล้วก็ได้มาให้ความรู้กับเด็กๆ เกี่ยวกับการใช้สื่อให้สมดุล เพื่อให้เด็กได้เข้าใจว่าโลกที่กำลังเปลี่ยนไปเนี่ยเด็กๆ จะอยู่กับการใช้สื่อยังไงให้มันสมดุล แล้วก็มีความสุขกับมันได้มากขึ้น เด็กๆ สนุกแล้วก็สนุกครับ แล้วก็จะได้ใช้สื่อให้มันมีความสุขไปด้วยกันกับโลกที่เปลี่ยนผ่านเร็วๆ กับโลกดิจิตอลตอนนี้ ขอบคุณกับแพรวครั้งนี้มากครับ ขอบคุณครับ
วันนี้มาเป็นวิทยากรวิชา coding สำหรับเด็กๆนะคะ ในนามของบริษัท Mimo AI เมื่อกี้เราก็พาน้องๆทำกิจกรรม coding แบบง่ายๆไปนะคะ น้องๆก็ได้ฝึกตรรกะการคิดวิเคราะห์ แล้วก็แก้ไขปัญหาสร้างนิทานเบื้องต้นโดยการใช้ Code Block นะคะ ก็ยินดีที่เห็นทุกคนสนุกกับกิจกรรมกันวันนี้นะคะ
สนุกมากเลยครับ ได้มาสอนน้องๆ เด็กๆ สนุกกันใหญ่เลยครับ สอนน้องๆ ให้รู้จักกับการแยกประสาทมือซ้ายขวานะครับ ได้ฝึกทักษะในการใช้สมาธิจดจ่ออยู่กับสิ่งที่ทำตรงหน้านะครับ เห็นน้องๆ สนุกก็โอเคแล้วครับ
วันนี้รู้สึกดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ได้มาเป็นวิทยากรนะคะ ให้ความรู้ทางด้านการเงินนะคะ กับน้องๆนะคะ ที่ค่าย Praew Cool Kids Camp นะคะ วันนี้ป่านก็สอนน้องๆเนาะในเรื่องของการหารายได้นะคะ ในเรื่องของการเก็บออม รู้จักแยกแยะค่าใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็น แล้วก็ฟุ่มเฟือยได้นะคะ รวมไปถึงการลงทุนเพื่อต่อยอดให้รายได้ของเราเนี่ยมันมีการเติบโต มีเงินที่เพิ่มมากขึ้นค่ะ น้องๆจะสามารถนำไปเนาะปรับใช้แล้วก็ทำให้การเงินของน้องๆดีขึ้นนั่นเองค่ะ
ก็วันนี้ดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆค่ะ ที่ได้มาเป็นวิทยากรทำกิจกรรมศิลปะนามธรรมนะคะ หรือ Abstract Art ค่ะ ก็รู้สึกว่าวันนี้น้องๆ enjoy กับกิจกรรมมากเลย แบบแต่ละคนก็คือได้แสดงความรู้สึกของตัวเอง ทุกคนก็มีจินตนาการแบบว่าใช้ทิชชู่ใช้สิ่งของรอบตัวใช้นิ้วใช้มืออะไรอย่างนี้มาสร้างสรรค์ผลงานที่แบบสวยงามแล้วก็น่าประทับใจมากๆค่ะ